ฮัลโหลฮะอ่านี่เป็น Honda ซี บี สี่ร้อย นะครับ Super โฟร์ ปี เก้าห้า นะครับ ตัวนี้คลิปเต็ม แต่ว่า จัดทรงใหม่ เป็นแนวคลาสสิกนะฮะ ตัวนี้เป็น cafe racer จัดทรงคล้ายๆ Triumph ครับ สีสวยมากนะครับ สีใหม่ไร้ตำหนิเลยครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะฮะ รอบๆไม่ค่อยตรงนะฮะ แต่เงียบนิ่งเลยฮะ เรา นิ่ง ดับสตาร์ทใหม่นะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้นะฮะ ท้ายไฟเลี้ยวในตัวฮะใช้ได้หมดฮะ สนใจติดต่อเข้ามาครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า วัชระครับ